ตรงนี้รูปแบบแรกเนาะก็คือยังไม่ได้ตั้ง Soft Preinfusion ไม่ได้ตั้งอ่าไม่ไม่ได้เล่นโฟร์อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับยิงไปเก้าบาร์ แรงดันก็จะไต่ระดับ ขึ้นสูงเลยนะครับจนกว่าเราจะพอใจแล้วก็ตัดจบ จำลองให้ดูสัก ไม่เกินสี่สิบวิแล้วกันนะครับ โอเคตัดจบปั๊บ ร่วงลงมาเลย โอเค รูปแบบพื้นฐานทั่วไปนะครับ เมื่อสักครู่เป็นโฟร์เต็มที่เนาะก็คือตั้งไว้ที่เบอร์สิบคือยิงแรงดันมาเต็ม max เลยอันนี้จะ drop ลงมาเป็นเบอร์หกนะครับก็เฉลี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยิงออกมา มาดูกันว่าขึ้นกี่บาร์ โอเคสูงสุดที่หกบาร์ครับบางทีสูงสุดที่เก้าใช่ไหม สอดคล้องกับข้างล่างสอดคล้องกัน กับกับเข็มข้างล่างของขึ้นเข็มบาร์ของขึ้น โอเค อันนี้เป็นโปรไฟล์แบบ freehand นะครับจูนตามใจเราได้เลยนะครับ ผมจะจำลองเป็น รูปลักษณะของคล้ายๆภูเขาแล้วกันนะครับไป เดี๋ยวรอให้เกิดแรงดันก่อนเนาะแรงต้านขึ้นแล้วคราวนี้ก็จะมาดูว่าขึ้นไปกี่บาร์นะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงไว้ที่สองบาร์นะครับจะขึ้นไปสี่ เลี้ยงไว้ที่สี่นะครับผมจะเลี้ยงไว้ที่สี่บาร์ ครับเสร็จแล้วน้ำไหลขึ้นไปหกครับ หกเสร็จแล้วขึ้นไปเก้าครับ ขึ้นไปเลยครับ พอเป็นช่วงท้ายนะครับผมจะค่อยๆ drop ลงมาครับ ที่หกครับ สักพักหนึ่งลงมาที่สี่ครับ เนี่ยแล้วก็เลี้ยงไว้ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับก็จะเลี้ยงเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็พอใจแล้วก็ตัดจบครับ โอเค โปรไฟล์นี้ก็ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ โปรไฟล์สำเร็จรูปนะครับ ก็คือมี Soft Pre-infusion นะครับไป ช่วงแรกจะเป็นการ Soft Pre-infusion ก่อนนะ ก็ดันขึ้นสูงเลยนะครับ หลังจาก สิบ วิที่เราตั้งไว้ เมื่อเราพอใจแล้วแค่ ตัดช็อตนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดหยุด มันจะ คล้ายๆกับตัวแบบแรกเนาะ แต่ช่วงแรกที่มันจะ soft ต่ำๆมาก่อน ค่อยดันขึ้นสูง